ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้นะคะ คือเป็นตามคำขอด้วยค่ะ คือจะเป็นกระโปรงทรงสอบ คือขั้นพื้นฐานขั้นแรกที่การตัดนะคะ คือการสร้างกระโปรง แต่ตัวนี้เราจะทำอยู่ในเกณฑ์ข้างหน้าสองเกรดข้างหลังสองเกรดค่ะ แต่ถ้าเดี๋ยวนี้จะประยุกต์แล้วค่ะ ข้างหน้าข้างละสองเกรดค่ะ ก็คือข้างละเกรดอะค่ะ ก็จะเป็นสองเกรดข้างหน้าข้างหลังเหมือนกัน แต่ตัวนี้เราจะทำคือครั้งแรกที่ทำคือแบบว่าเป็นตัวพื้นฐานของการสร้างกระโปรงเลยนะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ เราจะเข้าจากริมกระดาษค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วเลยค่ะ ตีเลยค่ะ ตีตรง เราจะสร้างทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยนะคะ แล้วเราก็มาหาเส้นสะโพกเล็กสะโพกใหญ่ค่ะ สะโพกใหญ่ยี่สิบ แบ่งครึ่งเป็นเส้นสะโพกเล็ก สิบเซน เราตีเลยค่ะ เราได้แล้วนะคะ เราจะมาดูความยาว ความยาวตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณหกสิบเซนค่ะ เราจะไม่ยาวมาก เราวัดมาจากจุดเอวเลยนะคะ หกสิบเซน เราได้เส้นนี้ค่ะ เราตีเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราจะมาดูหาช่วงสะโพกค่ะ สะโพกตัวนี้ไซส์มาตรฐานเลยค่ะ จะเป็นตัวเล็ก เก้าสิบเซน ตามจริงเราจะบวกอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนนะคะ สามเซน ถ้า ถ้าคนแบบใส่แบบพอดีพอดี เราบวกสองเซนพอค่ะ ก็เท่ากับ เก้าสิบสาม หารด้วยสอง เรามาหากันก่อนค่ะ เราหาทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ เก้าสิบสาม เราใช้สายวัดก็ได้ค่ะ ก็ได้เท่ากับ สี่สิบหก ครึ่ง นี่เลยค่ะ สี่สิบหก ครึ่ง เราวัดจาก ริมกระดาษนี่เข้าไปเลยนะคะ สี่สิบหก ครึ่ง เราจะมาตีเลยค่ะ ตีตรงเลยค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้ว เราก็จะนำช่วงสะโพกเนี่ยค่ะ สี่ ทั้งหมด เก้าสิบสาม เราหารด้วยสอง เท่ากับ สี่สิบหก ครึ่ง แล้วเราก็มาจะมาทำอีกครั้งนะคะ ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลัง เก้าสิบสาม หารด้วยสี่ เราจะมาแบ่งครึ่งทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ เราหาเลยค่ะ เก้าสิบสาม เก้าสิบสามนะคะ คือได้ตรงจุดนี้ เรามาหารด้วยสี่ ก็ได้เท่ากับ ยี่สิบสาม จุด สองห้านะคะ เราก็หาเลยค่ะ ยี่สิบสาม วัดจากริมกระดาษนะคะ นี่คือเป็นชิ้นหน้า ยี่สิบสามจุดสองห้า เราบวกหน้าใหญ่กว่าหลังหนึ่งเซน บวกหนึ่งเซนเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดสองห้า นะคะ ยี่สิบสี่จุดสองห้า ตลอดแนวเลยนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือเป็นส่วนของชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้าเราบวกหนึ่ง ชิ้นหลังเราลบหนึ่งค่ะ ค่ะ พอเราได้แล้วเราก็จะมาดูช่วงการหารเอวนะคะ เอวตัวนี้ประมาณหกสิบเซน หกสิบเซน เรา เรา เราจะมาหารสี่นะคะ หกสิบ เราใช้สายวัดได้เลยค่ะ หกสิบนะคะ ก็ได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าเซน เราวัดเลยค่ะ สิบห้าเซนเข้ามาจากริมริมกระดาษช่วงตรงนี้นะคะ สิบห้าเซน ชิ้นหน้าบวกเกล็ดใหญ่สามเซน ชิ้นหน้าใหญ่กว่าชิ้นหลังหนึ่งเซน เราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อ ชิ้นหลังเราเส้นซิปเข้าหนึ่งเซน เอวใหญ่สิบห้าเซน ชิ้นหลังเราจะบวกสองเกรด เราบวกเกรดใหญ่เกรดละสองเซนได้เท่ากับสี่เซน ได้เส้นนี้เราลบหนึ่งเซนค่ะ เราจะหาชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ เราต้องมาหารเท่ากัน ชิ้นหน้าส่วนที่เหลือคือส่วนนี้กับส่วนนี้ของชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเนี่ยค่ะ ส่วนที่เหลือ เราจะมาบวกกันค่ะ เราได้ เราได้เจ็ดเซน เราก็เอามาบวกกันเลยค่ะ เรามาแบ่งครึ่ง ตัวนี้เราจะได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนกว่าค่ะ เราปัดเลยค่ะ สามเซน ข้างละสามเซน ข้างละสามเซน แต่ถ้าเราบวกเกล็ดแล้ว ถ้าเป็นคนเอวเล็กนะคะ การเข้าข้างเกินสามเซน เราหารแล้วเกินสามเซน เราจะต้องปิดเกล็ดค่ะ ตรงนี้ข้างละหนึ่งเซน หนึ่งเซน จะทำให้เอวไม่หักค่ะ ค่ะ นี่เราวาดเลยค่ะ เราได้สามเซน เราก็วาดมาที่เส้นสะโพกนี้ได้เลย วาดมาเลยค่ะ เราจะมาดูวิธีการทำปลายศอก ปลายศอกข้างละสามเซน ถ้าเป็นกระโปรงสั้นนะคะ สามเซน แต่ถ้าคนมีต้นขาค่ะ เราจะลงจากต้นจากจุดเส้นสะโพกใหญ่เนี่ยค่ะ ลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ เจ็ดถึงแปด เซน เราจะวาดจากจุดนี้ลงมาเป็นศอก แต่ถ้าคนตัวเล็กเราไม่ต้องค่ะ เราวาดจากเส้นสะโพกลงมาเป็นปลายศอกมาที่สามเซนนี้ได้เลย สามเซนสามเซน แล้ววิธีการหาเราจะมาดูอยู่ในเกณฑ์การวัดเกล็ดชิ้นหน้านะคะชิ้นหน้าเราบวกเกล็ดสามเซน เราวัดเอวก่อนค่ะเอวชิ้นหน้ายี่เราได้ยี่สิบเอ็ดเซนหารด้วยสามก็เท่ากับเจ็ดค่ะเราก็แบ่งสามช่วงนะคะได้เจ็ด เจ็ดเซนแล้วก็นับช่วงต่อไปอีกเจ็ดเซนเนี่ยค่ะ เราจะเอาช่วงแรกเป็นเกล็ดแรกนะคะ ตั้งฐานคือเกล็ดแรกเลยเราตีตรงมาที่เส้นสะโพกเล็กค่ะสิบเซนเกล็ดใหญ่ทั้งหมดเราสองเกล็ดเราบวกเกล็ดสามเซนก็ได้ข้างละจุดเจ็ดค่ะ จุดเจ็ดก็คือ เราออกจากครึ่งเซนแล้วเพิ่มไปอีกสองเซนสองเซนเล็กๆนะคะเนี่ยค่ะ เราตีเลยค่ะคือเกล็ดแรก เกล็ดต่อไปเราห่างจากเกล็ดแรกสามเซนครึ่ง แล้วเราเข้าจุดเจ็ดค่ะคือเป็นกลางเกล็ดนะคะตรงนี้ แล้วเราตีเลยค่ะ จุดเจ็ด นี่ค่ะคือเกล็ดที่นี่เกล็ดที่หนึ่งนี่เกล็ดที่สอง เราจะมาดูชิ้นหลังที่เราเข้าเอวนี่คือเส้นซิปเราตีเลยค่ะตีมาที่เส้นสะโพกใหญ่ ช่วงเอวหลังเหมือนกันค่ะเราก็จะมาหารสามเหมือนกัน เราจะมาดูว่าเราได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณสิบแปดเซน ก็ได้ข้างละหกเซนแบ่งสามช่วงนะคะหก สามสิบแปดก็ได้หกค่ะเราจะนำเกล็ดแรกเป็นเกล็ดยาวค่ะเกล็ดยาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สิบสองเซนครึ่งเกล็ดแรกนะคะสองเซนสิบสองเซนครึ่ง เกล็ดใหญ่ข้างหลังเราบวกใหญ่สี่เซนก็ข้างเกล็ดข้างละหนึ่งเซนก็เป็นสองเซนนะคะตีเลยค่ะมาที่เกล็ดยาวเนี่ยค่ะ สิบสองจุดห้า เกล็ดห่างสามเซนครึ่ง เกล็ดใหญ่หนึ่งเซนเกล็ดใหญ่อีกหนึ่งเซนเราตีเลยค่ะนี่คือกลางเกล็ด ช่วงกลางช่วงเกล็ด นี่เกล็ดที่หนึ่งนี่เกล็ดที่สองเกล็ดที่สองเราจะยาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณสิบเซนครึ่ง เราตีเลยค่ะตีมาตรงจุดนี้ นี่ค่ะเราได้สองเกล็ดคือพื้นฐานการทำกระโปรงครั้งแรกที่เราทำ คือการสร้างที่เราเคยทำนะคะคือ เราไม่ได้ประยุกต์คือการสร้างแบบนี้คือการตัดของการตัดตัวแรกของการเรียนเลยค่ะค่ะเราจะมาดูกันค่ะ เราจะมาปิดเกล็ดนะคะ ปิดเกล็ดสองเกล็ดค่ะแล้วเราก็จะมาวาดเอวนะคะเอวข้างเราลงครึ่งเซน จะทำให้เอวไม่สูงขึ้นไปค่ะเอวหน้าลงหนึ่งเซนเราวาดเลยค่ะ วาดโค้งๆมาที่ชิ้นหน้าหนึ่งเซนนี่คือส่วนของชิ้นหน้าเราได้แล้วค่ะ ชิ้นหลัง ชิ้นหลังเหมือนกันค่ะ เราก็ปิดเกล็ดค่ะ ลงชิ้นหลังหนึ่งเซน ข้างลงครึ่งเซน จะทำให้เกล็ดไม่แบบโอบเอวเกินไปค่ะช่วงเอวไม่โอบเกินไปค่ะเราวาดเลยค่ะ ค่ะนี่เราได้แล้วคือส่วนของชิ้นหลัง นี่คือชิ้นหลังนะคะ นี่คือชิ้นหน้าทบหน้า ค่ะ การผ่า จะมีทั้งผ่าขาดผ่าป้าย เราจะผ่าขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณตัวนี้เป็นตัวสั้น เราจะผ่าขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สิบแปด เซนค่ะ ผ่าขาดนะคะ ตัวนี้ผ่าขาด ขึ้น สิบแปด เซน จากชายขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเป็นการผ่าป้าย เราจะเผื่อไปอีก แปด เซนค่ะ ตรงจุดนี้ เราจะป้ายขึ้นตรงนี้ค่ะ ได้เลย ตรงนี้คือการเป็นการผ่าป้ายเกยนะคะ เราจะยื่นค่ะ ยื่นผ้าออกไปอีกประมาณ แปด เซน นี่ค่ะ นี่คือกระโปรงขั้นพื้นฐานของการกระโปรงทรงสอบนะคะ ทรงสอบ ตัดใส่ได้สวยค่ะ ค่ะ ติดตามการสร้างต่อไปได้เลยนะคะ ตัวต่อไป